สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องวัวดีวัวงามคุณตาฟ้าไม่แล้วครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีแม่หัวโลนนะครับผมงามๆนะครับผม
เลือดร้อย
เป็นงัว เลือดลอยเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นะครับเป็นงัวเลือดลอยด้วยครับพี่น้อง
มีใบพร้อม
นะครับผมมีใบเพชรดีกรีพร้อมนะครับผมอันนี้เลือดลอยนะครับจาก ใบจากสมาคมผู้บำรุงโคบามันแห่งประเทศไทยเลยพี่น้องเป็นลูกสาวของ SK466 ครับพี่น้องนะครับตัวนี้จากฟาร์ม KK เอาหมายเลข21นะครับพี่น้องนะครับตัวนี้ เป็นงัวแม่สาวหรือเคยมีลูกมาแล้วครับ
เคยมีลูกมาแล้วครับ
เคยมีลูกมาแล้ว1โตนะครับเนาะ
ครับผมครับ
อันนี้เลือดลอยด้วยครับพี่น้อง นะครับผมอเมริกันบรามันพันธุ์แท้เลือดลอยสูงใหญ่เง่าครับพี่น้อง นะครับแม่นี่150หอดว่าครับส่วนสูง
150บวกอยู่แล้ว
150บวกครับพี่น้องนะครับเบิ้ง
50 บวก
นะครับ
คันว่า155 พุ่นละ
พี่น้องเบิ้ง หลังหนาเปิดเลยพี่น้องนะครับผม
หลังแตกไง
อันนี้ก็โครงสร้างดีนะครับมีลูกมาแล้ว1โตเนาะคุณตาเนาะ
แม่นครับ
มีลูกมาแล้ว1โตเด้อพี่น้องอันนี้เป็นงัวแม่สาวอเมริกันบรามันพันธุ์แท้ครับพี่น้องนะครับชีดกระชับดีล่ำยาวเส้นหลังตรงครับพี่น้องลูก SK466 นะครับผมเบิ้งนะครับเพิ่งแต่งเล็บไม้ครับพี่น้องนะครับแต่งเล็บไม้เล่าเลยย่างระวังจักหน่อยนะครับคุณตาว่าเพิ่งเฮ็ดเล็บให้ครับพี่น้องนะครับ เอาแม่ที่แรกไปได้เลือดร้อยไปผสมนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้บ่ได้ทับให้เนาะครับคุณตาเนาะ
ยอดยอดยอด ยอดแม่นครับ
บ่ได้ทับเอาไปทับเอาครับพี่น้องนะครับแม่ที่แรกเปิดมาหลายปานใดครับคุณตา
เปิดไว้ 165,000
165,000 เคยมีลูกมาแล้ว1โต
ครับเลือด
บรามันพันแท้ได้พี่น้องเลือดร้อยนะครับลูกสาว SK466 โทรมาเบอร์ใดครับคุณตา
085ครับ
085
008
008
7566
7566ครับพี่น้องนะครับผมมักใหญ่มักเง่าโค้งสร้างนี้อยากได้เลือดร้อยเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องตำนี้มีจังหมองไหมครับ
บ่มีครับ
เอาตำนี้บ่มีจักหมองเด้อพี่น้องนะครับมาเอาไปเลี้ยงนำคุณตาฟาร์มเลือดร้อยครับพี่น้องนะครับเอาเบอร์ไลน์เบอร์ใดก็ครับ
ยอด 095
095
180
180
9560
9560ครับพี่น้องชมตัวจริงได้บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้อง
งามตัวนี้หางลากดินเลย
ครับโอ้งามครับพี่น้องนะครับเบิ้งใหญ่เง่านะครับสำหรับผู้สนใจนะครับผม
ดูแข้งไง ยางงาม
อยากได้ใหญ่ๆยาวๆแบบนี้ทักคุณตามาได้นะครับผม
เยียดเล็บ ยอดยอด ยอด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 
นะครับงัวดีงัวงามคุณตาฟาร์มนะครับผมที่เด็ดแน่นอนครับพี่น้องแม่นี่นะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งตัวที่2วันนี้มี2ตัวครับพี่น้อง
ไง ครับ
นะครับผมเบิ้งให้เลือกเดี๋ยวเบิ้งอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง เอามาเบิ้งแม่ที่2ครับพี่น้องนะครับแม่ที่2นี่ก็เป็นแม่ทองว่างเนาะครับเนาะ
แม่นครับโอ้งามครับ
นะครับผมโอ้ล่ำยาวครับพี่น้องแม่นี่ชีดต่างกระชับดียืนยก
เธอเลย
ปานจงอางครับพี่น้องนะครับโบดเต็มใบครับคลิปหูขอบตานะครับเป็นงัวแดงโบดครับพี่น้องนะครับตัวนี้เคยมีลูกมาจากตัวแล้วครับคุณตา
บ่เคยครับงัวสาว
เป็นงัวแม่สาวนะครับเนาะ
ครับ
เป็นงัวแม่สาวนะครับหูสายพอเพิ่นบ่ครับมาทางใด
KF68ครับ
ทับตัวไหนไปครับบัดที่นี่
KF31ครับ
ไทยไซ KF31 ผ่านจะรอบเหรอครับ
ผ่าน2รอบครับ
ผ่าน2รอบนะครับผมตำหนิมีหม่องไหนบ่ครับ
มีแต่เป็นลำปีหายแล้วครับ
นะครับแผลเคยเป็น lumpy skin ครับพี่น้องนะครับผม่
บ กี่ตุ่มดอก
เมื่อกี้ตุ้มนิดเดียวนะครับเนาะ
ผม แมนขนปกแล้ว
เอานะครับผมไผหา นะครับผมเอาไปเลี้ยงเห็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับตัวนี้ตำหนิบ่มีจักมองมีแค่แผลห้อยเป็น lumpy ที่หายแล้วนิดเดียวครับพี่น้อง
แมนครับ
นะครับผมเอาหูบ่ฉีกหางบ่ขาดเนาะครับเนาะ
แมนครับยางงาม
นะครับเอาเป็นงัวแม่สาวด้วยครับพี่น้อง นะครับฟังราคานะครับคุณตาบัดนี้หลายปานใดครับพี่น้องเปิดไว้ให้พี่น้องเฮาเดี๋ยวมาต่อเอา
เปิดไว้57,000ครับ
50,000กับอีก 7,000 บาทครับพี่น้องนะครับผมเอาตัวนี้ก็บ่เคยมีลูกมาก่อนนะครับพี่น้องเอาแม่แรกนั่นเป็นเลือดร้อยเคยมีลูกมาแล้ว1ตัวนะครับผมสนใจก็ทักคุณตามมาใหม่มาชมตัวจริงได้บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องนะครับสนใจ
งาม ไง
ก็ทักทายพูดคุยมาได้รถทรงก็มีไม่ต้องกังวลนะครับมักงัวแดงนะครับเพราะว่าจะเป็นตัวนี้เป็นลูกผสมใบตีเอฟเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นลูกผสมตัวแรกนั่นเป็นเลือดร้อยเด้อครับพี่น้อง
ตีไปครับมีเบอร์อยู่มีเบอร์อยู่แต่ว่าใบมันหาย
นะครับ เอานะครับบ่มีใบเนาะ
บ่มีใบครับ
เอาเขาก็ตีเป็นลูกผสมทองว่างไปครับพี่น้อง
งานเป็นรูปผสมไปเลย
นะครับสำหรับผู้สนใจก็ทักทายผสมผ่านรอบครับ KF31 เนาะครับเนาะ
แมนครับ
เอาผ่านรอบแต่เจ้ารอบแล้วครับผ่านไป
ผ่าน สองรอบครับ
2รอบเด้อครับพี่น้องเอาสนใจ2ตัวก็มาเบิ้งตัวจริงก่อนนะครับไผหานะครับอันนี้เบิ้งเทียบกันนะครับนี่ความใหญ่ของเลือดร้อย
เลือดลอยใหญ่งาม
นะครับใหญ่งามเด้อพี่น้องเลือดร้อย
ต่อรองได้หลายครับ
ผมเห็นตัวจริงพวกว่ามันคักอยู่แหละครับนะครับตัวนี้ นะครับ
หมดลูกยังดีหมด
เอานะครับ
เช็คแล้ว
เสกลูกเข่าท้องให้ได้ครับพี่น้องอันดับแรกนะครับผมรับรองเด็ดแน่นอนครับพี่น้องนะครับผัวหางใหญ่เง่าลามลึก
บ่ผิดหวังดอก ราคานี่บ่ผิดหวัง
สนใจก็ ทักทายมาได้ราคาต่อรองได้อยู่เนาะ
ต่อรองได้หลายครับ
นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
085ครับ
085
008
008
7566
7566ด้วยครับพี่น้องนะครับผมเอาเบอร์ไลน์เบอร์ใดก็ครับ
เบอร์หนึ่งอีก 095 095
095
180
180
9560
9560ครับพี่น้องที่คุณตาฟาร์มนะครับผม
ไง ไงครับ
เอามักของดีของไงทักทายคุณตามาได้สำหรับมื้อนี้ก็ นะครับขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์มักของดีมีคุณภาพกับอีกหนึ่งของหนึ่งฟาร์มฝากไว้คุณตาฟาร์มมาหลายคลิป
ครับ
นะครับผมพี่น้องก็ได้เบิ้งเรื่อยๆนะครับ
หูพร้อม
พิจารณาเบิ้งนะครับตามคุณภาพนิสัยเชื่องดีแบบนี้นะครับผมคุณตากับการันตีให้นะครับผมคุณภาพแน่นอนนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณคุณตาหลายนะครับผม
หูพร้อมนี่ ครับสวัสดีครับ
จากลาพี่น้องประสบนี้ครับผมมักสนใจอยากได้ไปเลี้ยงกับทักทายเพิ่นมาได้นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ